โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องทิวคิง เอ้ย ใช่แล้ว ตรงมาอ่ะ
กับช่องนะสตอรี่
อ่ะฮะ สตอรี่ชีวิตผมละ ทิว
แม่งเอ้ยมึงลืมช่องไง
ลืมละ พูดแต่ทิวคิง ตั้งกี่คลิปแล้ว นั่นวัวมาแล้ว พอดีเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากเดินไป เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวหมาไปขับวัวเขาครับ มันจะหาว่าเราไปช่วยเขาไล่ ไอเออนั่นต้องให้วัวขวิดมัน มันห้าว หาข้าววัวเขาเจ้าของเขาจะทุบเอาตายนะหมา ไอ้บู มานี่ ไอ้ฮานี่ บู กวนโอ้ย ไม่เป็นไร นี่ไก่ครับนู่นแมว ทำมาอีกแล้ว เฮ้ยครับ เป็นตอนเช้าของวันศุกร์อีกวันหนึ่งซึ่งวันใกล้วันคริสต์มาสหรือว่าถึงแล้ววะ วันคริสต์มาสถึงยังกลม ยังไม่ถึงแล้วที่ห้าอันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามวันนี้วันที่ยี่สิบสาม แต่หลายๆโรงเรียนเขาจัดกันก่อนนะครับก็คือจัด จัดก่อนเลยว่าจัดวันศุกร์เลยเพราะว่ายี่สิบห้ามันจะตรงกับวันเสาร์จะไม่มีใครจัดนะครับ เราก็เลยได้เลิกเรียนครึ่งวันนะครับเราก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ นี่ กลับมาเมื่อกี้ให้ข้าวสารในโต้งไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ห่อข้าวมาจาก ที่บ้านนู้นมาให้แมวนะครับ แมวก็กินไปแล้ว แล้วก็หมาแต่หมาไม่กิน หมารอกินตอนเย็นทีเดียว นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรให้นะครับเศษอาหารหรือว่าพวกอันนี้แล้วก็หนูก็เพิ่งกินไปแล้วครับนี่ตอนเช้าตั้งแต่เช้าพ่อให้ไปแล้วแล้วผมก็ให้เป็นตำลึงไปนะครับนู่นใบตำลึงยังอยู่นะครับยังไม่หมด ฮะอยู่กันครบสามตัวเลยฮะ ยังไม่ได้ลูกสักทีเลยนะครับ แล้วก็น้ำตรงนู้น น้ำตรงนี้มันคว่ำนะครับตอนแรกผมเอาตั้งไว้แถวนี้เนี่ยแล้วมันคาบไปคว่ำเองนะครับ กังฟูไปนู่นแหละแมวน้อย แมวอ้วน แมวนู่นวัวครับวัว วัวของลุงนะครับเขาปล่อยมาเลี้ยงในไร่ของเขานั่นแหละแต่ อันนี้ผมจะมาหาเดินให้ดูสถานที่ปีใหม่นะครับ ผมจะมาอธิบายคร่าวๆ แล้วกันนะ ไปเรื่อยๆนะครับ มันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็คือ ที่ผมคิดไว้ในหัวนะถ้ามันเป็นไปได้นะครับเนาะถ้าเป็นไปได้ ก็คือเราเดินเข้ามานี่คือทางเข้านะครับทางเข้าเห็นไหมเดินเข้ามาก็จะมีไฟสปอตไลท์ตรงนู้นไฟอัตโนมัตินะครับอ่าถ้าสุดละมันมันจะมันจะสแกน แบบว่า สิ่งเคลื่อนไหวหรือเสียงก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะผมก็อ่านไม่ออกเลยภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ เวลาเดินมาปุ๊บไฟตรงนี้มันจะติด ตอนนี้ติดอยู่เปล่าไม่รู้นะ แล้วเวลานั้นก็ชาร์จแผงโซลาร์เซลล์อัตโนมัตินะครับ ก็คือมันหล่นพ่อบอกมันหล่นแล้วพ่อไปเก็บมาจากไหนไม่รู้ มันหล่นนะครับ มันหล่น แล้วก็คนก็เดินมาไฟก็ส่องอัตโนมัติ เราใช้แค่ชั่วคราวนะ เราไม่ได้ทำดีๆเพื่อ อะไรหรอก ทำแค่ชั่วคราวเดินเข้ามาไฟเข้ามาปุ๊บเห็นหนูตรงนี้นะครับ เข้ามาแถวนี้ เข้ามาปุ๊บเดินเข้ามา ตรงนี้ รถทั้งคนเดินได้รถวิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่เนาะต้องปีใหม่ ก็จะเจอป้ายตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำป้ายนะครับ ไม่รู้จะเขียนว่าอะไรเหมือนกันนะครับ จะเขียนป้ายตรงนี้ด้วยจะใช้อะไรเขียนยังไม่รู้เลย นะครับ หรืออาจจะไม่ได้เขียนอาจจะทำไว้อย่างนี้แค่โชว์โกโก้เฉยๆนะครับ เวลาถ่ายรูปจะได้เห็นสวยๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้บริเวณนี้จะโล่งนะครับ แต่ว่าจะมีไฟตรงนี้ ผมจะเอาไฟตรงนี้มาติดอยู่เห็นไหม มีไฟมาแล้ว แต่ผมว่าจะไฟแบบติดอย่างเงี้ยมันดูธรรมดาเกินไปนะ มันห้อยๆอย่างเงี้ยมันธรรมดาเกินไป ที่จริงผมไม่ได้เอามาตกแต่งแก้วมังกรอะไรนะ แค่เอามาแบบทำให้ตรงเนี้ยมันไม่ดูโล่งนะครับทำให้ตรงเนี้ยมันดู จากที่แบบเป็นกระท่อมผุๆพังๆเนาะให้มันให้มีมีสีสันขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ คือเพิ่มเข้ามาอีกสักหน่อยนึงนะครับ เวลานั่งกินกันอยู่ตรงนู้นไกลๆใช่ไหมเราสาดเออสาดตาเรามองกันมาเงี้ยเออให้เห็นแบบว่าก็ยังมีอะไรที่แบบว่าอยู่ไกลๆก็ยังเห็นมีมีไฟบ้างเนาะไม่ให้แบบเงียบเหงาเกินไปนะครับ แต่ว่าผมว่าตอนแรกจะทำเป็นตัวหนังสือแต่ว่าสายมันสั้นนะครับไม่น่าจะไม่น่าจะพอแต่ก็จะลองทำดูครับเพราะยังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะลองทำดูถ้าสั้น ก็ไม่ได้ทำแต่ถ้าถ้ามันพอนะเราก็จะทำได้ให้เห็นนะครับในคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ นี่เราก็ต่อไฟมาไหมตรงนั้นจะเป็นมีปลั๊กให้พอดีเลยไหมมีปลั๊กพอดีเลยสุดตรงนั้นพอดีนะครับแล้วก็ต่อปลั๊กตรงนี้มาอีก ต่อปลั๊กเป็นปลั๊กยาวนะครับปลั๊กใหญ่นะ ปลั๊กใหญ่ตรงนี้ อันนี้ก็ เสานี้ก็มีอีกรมนะครับอีกรมกับไอรามเนาะเป็นเจ้าของไอเดียนะครับคิด ซึ่งผมก็คิดออกแหละแบบเนี้ยตอนแรกผมก็จะทำแบบนี้แหละแต่ว่ามันคิดไปคิดมามันเป็นเหมือนงานวัดเนาะผมก็เลยไม่ได้เป็นคนคิดอีกทีนึงผมก็เลยไม่ได้ทำแต่ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำแบบไหนเพราะว่าไฟมันมี เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า เส้นนะ ไฟกระพริบมันเหลืออยู่ สี่ห้า เส้นผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาไปไปไว้ตรงไหนจะทำแบบไหนแต่ว่าพอมันมันเสียงส่วนใหญ่มันมาแบบนี้ก็เลยอะลองทำกันดู ก็เลยแบบทำกันแบบว่า แค่ชั่วคราวเนาะมันไม่ได้อยู่ถาวรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอผ่านปีใหม่ไปไล่ตรงนี้เขาก็ต้องไถนะครับเห็นไหมรอย รอยไถรอยร่องยังอยู่เลยนะครับเห็นไหม ขวดสปายเมื่อคืนกันกินกัน นะครับก็จะรกๆหน่อยนะเพราะอยู่ในป่าข้าวโพดที่เขาไถเนาะพอดีแล้วอันนี้ก็พอเดินมาตรงนี้ข้างหลังตรงนี้คือ อันนู้นเรียกอะไรตรงข้างหน้าเนาะข้างข้างนู่นข้างหน้าอันนี้ข้างข้างหลังสุดข้างหลังสุดแต่จะเป็นที่เราเห็นวิวเนาะจะเห็นวิวจะขายวิวตรงนู้นจะขายวิวมองเห็นวิวหมดเลยเป็นไฟนะครับเป็นไฟหมดเลยสวยกลางคืน มันมาอะไรมันนี่สโนว์ ไอ้ตรงนั้นก็เป็นเล้าไก่ของเรานะอันนี้เป็นที่เราแหละฝั่งนู้นเป็นที่เราแต่ฝั่งนี้เป็นที่เขาเนาะเราก็ใช้ที่เขานั่นแหละยืมที่เขาใช้แหละแต่ไม่ได้คุยอะไรกับเขาหรอกไม่ได้บอกเขาหรอก อันนี้ก็จะเป็น อ่าสัญลักษณ์อ่าเขาเรียกอะไรกัญชาสายเขียวอ่าเสรี เสรีสายเขียวอะไรแนวแนวแนวเนี้ยนะครับเนาะ ผมก็เอามาทำไว้ตรงนี้อันนึง แล้วก็อันใหญ่ตรงนี้อันนึงนะครับอันใหญ่สุดอันตรงนี้ แล้วก็ธงนะครับธงก็เป็นพี่ไก่มาช่วยทำนะครับเมื่อคืนเลยทำสดๆร้อนๆเมื่อคืน มาช่วยทำนะครับเป็นธง ไปหาตัดมงตัดไม้กระถินกันตอนกลางคืนเลยครับทำกันสดๆเมื่อคืนเลยครับไผ่เขียวแจ่มอยู่เลยครับเห็นไหมทำเลยแล้วก็ ตรงนี้มาเป็นเตียงนะครับเตียงไม่รู้จะเอาออกหรือเปล่านะปีใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ เตียงผมงอซะแหละ เชี่ยนั่งกันยังไงมันวะ <laughs> งอแล้วเหล็กยังงอแล้ว ก็เดี๋ยว ปีใหม่ไม่รู้จะอย่างไรต่อนะครับเตียงจะเอาออกหรือเปล่าแต่กองไฟตรงนี้ย้ายจาก ที่เคยอยู่ตรงนู้นย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนพวกพี่ฟุกพี่ฟุกผมแล้วก็ ไอ ไอนี่ ลืมชื่อเอ้ามันเป็นอะไรของมันวะ พี่ฟุกแล้วก็เอ่อโต ไปช่วยกันเอานี่มานะครับแล้วก็ไอ้คมอีกคนนึง ช่วยกันเอาเข็นขอนไม้นะครับขอนไม้ เอามานั่งนะครับเนี่ยเอามานั่ง ช่วงปีใหม่กองไฟก็จะอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็หาหินมาเพิ่มให้ให้เต็ม แล้วก็เตียงไม่รู้ไม่แน่ใจอาจจะเอาออกนะอาจจะเอาออกหรือแม่งก็เอาไว้อย่างนี้แหละ นะครับ แล้วก็มีป้ายตรงนี้เป็นป้ายโลโก้ที่ผมเคยออกแบบเองนะครับออกแบบเอง เคยคิดอยากอยากเอาเป็นโลโก้แบบ ทีมนะครับไม่อยากใช้คำว่าแก๊งเป็นโลโก้ทีมนะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวจะออกแบบถ้าใครติดตามก็รอติดตามได้เลยเนาะ ออกแบบโลโก้ แล้วก็ อันนี้ก็ เป็นเสรีอีกอันนึงอันกลางขนาดกลางนะครับอาจจะทำไม่ค่อยสวยหรอกทำไว้เพราะเดี๋ยวปีใหม่พวกแม่งก็เผานะครับพวกแม่งตั้งใจบอกว่าเดี๋ยวจะเผาปีใหม่นะครับเอาไฟลาดแล้วก็เผานะครับ ก็เลยไม่ได้ทำทำดีสักเท่าไหร่นะครับเอาแค่แบบดูก็รู้ดูก็ออกอย่างเงี้ยเนาะ ง่ายๆเพื่อไม่ให้มัน มันเหงาครับอันนี้ก็จะเป็นเข้ามา ตรงนี้เป็นข้างหลังสุดเนาะแต่ผมให้เป็นข้างหน้าดีกว่าฝั่งนี้เป็นข้างหน้าอันนี้มันควรจะเป็นข้างหลังเพราะเราเข้าทางประตูหลังกันเข้ามาปุ๊บเป็นข้างนู้นฝั่งนู้นเป็นข้างหน้า อันนี้เป็นทางซ้าย ก็ฝั่งเล้าไก่ไปทางขวาเนาะฝั่งเล้าไก่ทางนี้เป็นขวา ฝั่งซ้ายสุดซ้ายสุดก็จะเป็นป้ายป้ายอ่าฮีน่า แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์เสรีภาพนะครับแล้วก็มีธงตรงนู้น มีสัญลักษณ์เสรีภาพอันใหญ่ สัญลักษณ์เสรีภาพอันใหญ่นี่มีอันนี้นะครับเป็นไฟกระพริบเนาะ แล้วปีใหม่เรื่องของกินนะครับเรื่องของกินเราก็พูดไปแล้วแหละเขาเกริ่นๆไปแล้วก็มีพวกไก่พวกอะไรอย่างนี้แหละแต่ คนน่าจะมาเพิ่มนะครับมาเพิ่ม แต่ก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ อืมเออแล้วก็อันนี้ป้ายนะครับเดี๋ยวคนอื่นเห็นแล้วงงผมลืม พูดนะครับเป็นป้าย แล้วก็เดี๋ยวขยะพวกนี้เดี๋ยวผมจะ จัดการคาดแล้วก็สุมไฟนะครับ อืม แล้วก็มันก็จะมีไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ว่าจะมาให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยว่างนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไม่ว่างอีกแหละ เดี๋ยวตอนเย็นก็ ก็เดี๋ยวได้มานั่งกินกันอีกนะครับ ได้มานั่งกินกันอีกก็จะไม่ว่าง เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปนอนพักผ่อนแล้วครับ เพราะว่ากว่าได้นอนเอ่อดึกทุกคืนนะครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งแม่งทุกคืนเลย แล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องต่อปลั๊กเออทำปลั๊กเพิ่ม ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทำปลั๊กเพิ่ม อยากให้เพื่อนๆรู้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้เนาะอยากให้รู้ว่า ผมแม่งโคตรตั้งใจมากเลยครับ อยากให้มันจะมี แบบนี้มาก อยากจะตั้งใจทำมากนะครับไอ แค่ปีใหม่นะปีหนึ่งมันมีครั้งเดียวเนาะก็อยากจะให้มันดีไปเลย อย่างเพื่อนผมไอไอคนหนึ่งมันบอกว่า ไอเดี๋ยวทำก็เหลือทำก็อยู่ได้แค่วันเดียวเดี๋ยวก็ต้อง ก็ต้องก็ต้องรื้ออะไรเงี้ยประมาณว่าอยู่แค่วันเดียวปีใหม่ก็มีแค่วันเดียวอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าก็เพราะมันมีแค่วันเดียวไงเราถึงต้องทำให้มันดีที่สุดมันแล้วแต่คนจะคิดมันแล้วแต่คนจะมองบางคนก็มองว่าจะทำไปเพื่ออะไรแค่วันเดียวเดี๋ยวก็เลิกกินนั่งกินเฉยๆก็ได้มันก็จริงครับแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าปีหนึ่งมันมีแค่วันเดียวเพราะฉะนั้นเราทำให้มันดีไม่ดีกว่าเหรอทำให้คนอื่นเขาจดจำทำให้ตัวเราจดจำด้วย มันไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเรามานั่งกินเหล้ากันเฉยๆอะมานั่งกินกันเฉยๆตรงไหนก็นั่งกินได้หน้าบ้านก็ได้นั่งกินในบ้านก็ได้ไม่ต้องมาทำอย่างงี้ให้มันเสียเวลาใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่เป็นหน้ามันมันก็ไม่น่าไม่น่าจดจำไม่น่าไม่น่าอันเนี้ยไม่น่าดูอะขนาดเนี้ยผมถ่ายลงสตอรี่อะไรเงี้ย คนก็ยังแบบว่าเออมาชอบมามาแบบเอออยากมาว่ะอะไรเงี้ยมันก็ชื่นใจผมไปอีกอะมันก็เป็นกำลังใจถึงจะมาพูดจริงพูดเล่นแต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจของเราที่แบบคนที่ทำก็จะรู้สึกดี อุ้ยมันเป็นอะไรของมันนี่ อ่าเฮ้ย แล้วก็อันนี้เป็นเตาสองเตานะครับเตาเราเตรียมเอามาเตาหนึ่งไปต้ม ต้มตอนปีใหม่ครับปีใหม่คือเราต้องใช้เตาเร่งด่วนครับ ต้มทอมอันนึงแล้วก็ต้มไก่อันนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกัญชานะครับกัญชา แล้วก็ต้นน้อยๆกระบองเพชรนะครับ เราแค่เอามาประดับตกแต่งเฉยๆนะครับ แล้วเราสายลอยพี่ไปเอามามากันเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มันก็จะค่อนข้างรกๆหน่อยนะครับฝั่งนู้นก็จะรกๆฝั่งนี้จะเป็นป่านะครับเป็นป่าหมดเลย จะรกนะครับเพราะว่าแต่ว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอมันไม่มีหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้รกอะไรขนาดนั้นเนาะมันแค่รกเป็นหย่อมๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าเวลากลางคืนแมวหมามันก็เดินล้อๆกันอยู่แถวนี้แหละพวกแมวพวก หมามันก็จะเจอกันก่อนนะครับถ้ามีงูจริงๆมันก็เจอกันก่อนนะครับไม่ทันได้ถึงตัวเราหรอก นะครับมันก็จะรู้สึกดีหน่อยตรงเนี้ยเออมันก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเป็น อี พี สองครับ อี พี นี้ผมสิบนาทีละสิบเอ็ดนาทีละ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ อี พี สองกัน